โปรแรงคุ้มเกินต้าน ลดหนักมาก MG Extender 2.0 Giant Cab Grande ปี 2023 เกียร์ธรรมดา เหลือเพียง 279,000 บาทเท่านั้น เป็นรถสวยเดิมๆ ไม่เคยชน ไมล์แท้เพียง 18,000 กิโลเมตรเท่านั้น เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 เทอร์โบ แรงประหยัด เกียร์ธรรมดา ขับสนุกประหยัดน้ำมัน ช่วงล่างแน่นหนึบๆ สไตล์ปิกอัพแท้ ห้องโดยสารกว้างขวางพร้อมใช้งาน รถเจ้าของมือเดียว พร้อมใช้งานได้ทันที ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ เริ่มต้น 5,000 กว่าบาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ไม่ต้องมีคนค้ำ เครดิตดี อนุมัติไว รับรถทันที สนใจติดต่อคุณนุ้ย ตลาดรถกลางคืน โทร 0896625545 ดูรถได้ที่ตลาดรถกลางคืน